สวัสดีค่ะทุกคน เปิดตัวมาด้วยปลาตัวยักษ์นะคะทุกคน ตัวใหญ่ตัวยักษ์ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ลดหลั่นกันไป ที่เห็นนอนเท้งเต้งอยู่ตรง กำแพงข้างหน้าเห็นไหมคะ อันนั้นเป็นตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวสีน้ำเงินอะ คือเขาก็ยังติดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วปลาพวกนี้เขาจะต้องมีการ เปิดไฟ แต่วันนี้เป็นวันที่ 10 ค่ะทุกคน วันที่ 10 เป็นเวลาประมาณช่วงสัก 6 โมงกว่าแล้วนะคะ 18:30 นแล้วอะ ประมาณนี้แหละนะคะ จะสังเกตว่าทางด้านหน้าก็จะมีติดไฟแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะทุกคนเป็นการ เร่งระดมนะคะ จัดบริเวณพื้นที่จัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นี้นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 10 นะคะ กี้ก็มาดูบรรยากาศว่าไปถึงไหนแล้วนะคะทุกคน ถ้าหลายคนที่มาอยุธยาจะรู้ว่าจุดนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นลานที่อยู่ทางด้านหน้าของพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทองของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันนะ ด้านในหมายถึงตรงด้านหน้าพระเจ้าอู่ทองที่เข้ากำแพงไปเนี่ยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราเดินอยู่ทางด้านนอกก่อน นะคะ เก็บบรรยากาศรอบนอกว่าตรงนี้เขาทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะทุกคน ก็จะมีการติดไฟประดับประดาเต็มไปหมดนะคะ คือกิ๊กจะพยายามส่องให้เห็นโดยรอบเลยนะคะ นี่เห็นเจ้าหน้าที่นั่งกันอยู่ไหม เขานั่งพักกันนะคะ หลังจากที่เร่งระดมรีบ จัดพื้นที่นะคะ กันตั้งแต่ หัววันแหละนะคะทุกคน จนตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะคะ แต่ว่า ทุกๆพื้นที่ก็มีการ ระดมเร่งทำงานกันทุกจุดเลยนะคะ เมื่อกี้กี้ผ่านมาตั้งแต่ตรงโซนแถวแถว แยกตะลังแกงอะค่ะทุกคนใน วงเวียนตรงศาลหลักเมืองอะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปตรงจุดอื่นกันบ้างนะคะ นี่ ขออนุญาตแว้นมอไซค์นะคะ ให้ทุกคนได้ดูตรงนี้ ทุกคนจำได้ไหมว่าคือตรงไหน มันคือบริเวณตรงจุดที่จากบริเวณ วัดวิหารมงคลใช่ไหมคะ ตรงมาแล้วเราเลี้ยวซ้ายใช่ป่ะ มันจะเป็นถนนโค้งๆตรงเนี้ย ข้างหลังเราก็จะมองเห็นเจดีย์ของวัดพระราม ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เรากำลังจะมุ่งสู่ในส่วนของอุโมงค์ไฟที่ติดอยู่ตรงบริเวณโรงเรียนเทคนิคนะคะอยุธยา อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน คือด้านบนเนี่ยติดไฟสวยงามนะคะ แต่ส่วนด้านล่างเนี่ย ก็เจ้าหน้าที่กำลัง เร่งนะคะ เอาสิ่งของมาวางจำได้ไหมคะว่าปีก่อนที่แล้วอะค่ะทุกคน มันจะเป็นพวกกระต่ายเนาะ ดอกไม้ ทุกคนคะตรงนี้ไง ตรงนี้คืออุโมงค์ที่อยู่ตรงหน้าเทคนิค ยังไม่เปิดไฟนะคะทุกคน ยังไม่เปิดไฟแล้วก็ ข้างหน้าเราเห็นไหมคะ จุดนั้นเป็นจุดที่จะมีการออกร้านมาตั้งร้านกันนะคะ ก็คือขายอาหารแล้วก็ซื้อของด้วยเงินพดด้วงอะค่ะ ทุกคนจำได้ใช่ไหม จุดนี้เขาเรียกว่าบริเวณตลาดตรงวัดหลังคาขาวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ บอกก่อนทุกคนคะ ด้านนี้เป็นร้านสเต็กค่ะ เป็นร้านสเต็กอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงช้าง เสียงช้างกำลังร้องอยู่นะคะทุกคน กี้ได้ยินมาว่าเขาจะมีการซ้อมงานแสงสีเสียงกันด้วยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนจริงๆด้วย ทุกคนจริงๆด้วยนี่ไงเขากำลังซ้อม
พุทธศักราชช้างออกก่อน
ทุกคนได้ยินเสียงไหม ดังมากเลย ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ไปค่ะ
ให้ทุกคนที่อยู่
ของทั้งนายทัพนายกองที่อยู่ ได้เลิกในการศึกการถอนทุนสัญญาที่ตั้งไว้ สองทัพประจันกันแบบตะลุมบอน
ตะลุมบอลคือเข้าตีกันนะครับ
สมเด็จพระนเรศวรเจ้า เสด็จทรงเจ้าพระยาชัยยานุภาพเป็นพระคชาธาร
เข้าตีเฉพาะคน
ทรงเอกาทศรสบรมนาถราชอนุชาเสด็จทรงเจ้าพระยากลางไกรจักรเป็นพระคชาธาร พลทหารโกสนั่นบรรลือศักดิ์แตรสาร เสียงประโคมของกลองชนะศึกสถานสะเทือนประหนึ่งแผ่นดินจะไหว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์
พอทั้งสองพระองค์ช้างเข้าตรงกลางครับ
มหาพระคชาธาร บาทอย่างสะเทือนมาเบื้องขวา
ตรงกลางทหารจะออกก่อน
ฝ่ายซ้ายข้าศึก เจ้าพระยาชัยยานุภาพเจ้าพระยากราไกรจักร
ตอนนี้ช้างเต็มแล้วนะครับ
ได้ยินเสียงกล และเสียงคล้องกลองศึกอือคะนึงไปทั่วสมรภูมิ ฟ้าคือแจ้งแสงทองลับกลับมืดมนด้วยพายุเวรพา และอสุริบาฟาดลงมา
ตอนนี้ทุกคนหยุดนิ่งนะหยุดนิ่ง เตรียมตัวดู ผลมะม่วงครับ
ด้วยวิญญาภินิหาร
อันนี้โดนขึ้น
เมื่อเป็นสุภนิมิตก้อนเมฆบนอากาศบันดาลเป็นรูปเศวตฉัตรกางกั้นกลางใต้
โดน
เพียงเป็นพระสนามวัดทางทิศเหนืออยู่ ภายหน้าไปยากนักจะได้ชม ครั้นมหาอุปราชเห็นทีไม่เป็นเอาจะคว้าพระนเรศวร พระนเรศวรเห็นดังนั้นจึงตรัสว่า พระเชษฐาทำอะไรเยี่ยงนี้เล่า เห็นจะเคยใช้อุบายทำร้ายเขาอย่างนี้เสมอดอกกระมัง ซึ่ง
คิดว่าจะเอาจักรขว้างพระน้องจริง
ช้างทรงองค์พระนเรศวรเริ่มหมดกำลังและถอยออกตลอดเวลา เจ้าได้ทีดวงขวัญด้วยพระแสงขนพาต้องพระอังสาเบื้องฝาพระมหาอุปราชา ตลอดลงมาจนประจิมุราประเทศขาดสะพายแล่งซบลงบนคอช้างสิ้นชีพสังเวยชีวาสู่ฟ้าสวงสวรรคาลัย ด้วยบุญญาธิการในสมเด็จพระนเรศวร พระมหา
ทุกคนคะเดี๋ยวเราเลี่ยงออกมาด้านนอกกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเสียงดังมากเลยนะ เมื่อกี้เราดูเขาซ้อมแสงสีเสียงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวออกมาข้างนอกกันค่ะ
บริเวณวัดหลังคาขาว ร้านที่จะขายอาหารมาตั้งแล้วนะคะ วันนี้วันที่10ค่ะทุกคน อลังการงานสร้างทุกคนคะอุโมงค์ตรงหน้าเทคนิคค่ะ เรากำลังจะผ่านแล้วนะคะเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้เอ้ย รถ <laughs> จริงๆเมื่อกี้เราผ่านไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ แต่ว่ายังเปิดไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้เราขากลับมาหลังจากที่เราไปดู ซ้อมการแสดงแสงสีเสียงนะคะทุกคน
รถติดนะคะทุกคนรถติดค่ะ เปิดไฟเรียบร้อยค่ะทุกคน เมื่อกี้ตอนที่ผ่านมาเขายังไม่ติดนะคะ หลายคนที่ดูอยู่ตั้งแต่ต้นจะเห็นว่าตอนที่ขาที่กี้มาไฟยังไม่เปิด นี่เขาเปิดไฟ แต่ว่าวันนี้วันที่10ใช่ไหม วันที่10เนี่ยคาดว่าไม่ได้เปิด ไปจนถึง4ทุ่มเนาะ ไม่ถึงหรอก น่าจะเป็นการเปิดเทสมากกว่า เพราะตามปกติแล้วเนี่ยเวลามีการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเนี่ย อุโมงค์ตรงนี้เขาจะเปิดประมาณวันที่ก่อนล่วงหน้าสักวัน2วันนะคะ ให้คนมาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่างานเนี่ยมันจะต้องมีรอบปฐมทัศน์วันหนึ่งอะนะคะ รอบเปิดงานนะคะ รอบสื่อมวลชนอะวันหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ อันนี้คืออุโมงค์ตรงหน้าเทคนิคค่ะ กี้ถ่ายภาพอันนี้ลงไปในกลุ่มนะคะ มีคนมาแซวบอกว่าเป็นอุโมงค์ลิเกนะคะ เราก็แหม ก็อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่า กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วอะนะคะ ทุกคน เคยมีคนถามกี้เหมือนกันว่า งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเนี่ยเป็นงานวัดหรือเปล่า จริงๆกี้เคยพูดเรื่องนี้ไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะว่า อยุธยาเนี่ย เป็นแหล่งโบราณสถานใช่ป่ะ เวลามีจัดงานเนี่ยงานก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ มีประดับประดาไฟสวยงามใช่ไหมคะ มีร้านค้ามาออกร้านอย่างเงี้ย แต่ตอนจำได้ว่าตอนสมัยกี้ยังวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เนี่ยนะคะทุกคน คือไม่มีการประดับไฟมากอย่างทุกๆปีที่ผ่านมา ช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการประดับไฟเยอะมากนะคะ อย่างที่เราเห็นกัน แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะจะไม่ประดับขนาดนี้หรอกค่ะทุกคน มันก็ไปตามยุคตามสมัยนะ แล้วกี้ก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลามีการประดับไฟต่างๆนานาพวกนี้ค่ะทุกคน จริงๆแล้วเด็กๆชอบนะ แล้วบางทีผู้สูงอายุก็ชอบ แล้วก็บางทีคนที่เขามาเที่ยวเขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปมองแบบนั้นเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าคนจัดงานเขาก็จะเสียใจนะคะ เขาก็อยากจะให้ทุกอย่างออกมาสวยงาม และความสวยงามเนี่ยมันก็แบบไม่ได้แบ่งแยกนะคะ ว่าแบบไหนสวยหรือแบบไหนไม่สวยอ่ะ ส่วนตัวกี้ก็มองว่ามันก็สวยดีออกนะคะ ก็สวยดี ประมาณนั้นแหละ แล้วก็คนก็มาถ่ายภาพกันเยอะมากนะคะ ประมาณนี้ 10 วันค่ะทุกคนนะคะ ใครมีเวลาก็มาเดินเที่ยวนะ มีของขายเยอะค่ะ ราคาก็ แล้วแต่เราเลือกอะเนาะ อ่ะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะทุกคน นี่ มาเรื่อยๆค่ะทุกคน เลาะมาเรื่อยๆนะคะ ขอหันไปดูอีกทีนึง นี่ค่ะ อุโมงค์ไฟนะคะ ตรงนี้ ปีนี้เป็นสีชมพูหวานใช่ไหมคะทุกคน เห็นวัดพระรามไหม ข้างหน้าเรานะคะ สวยจังเลยค่ะทุกคน ก็สวยดีนะ กี้ก็ว่าก็สวยดีอะนะคะ เนี่ยค่ะ งามจะตายนะคะทุกคน แวบมาที่บริเวณ พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ค่ะทุกคน กี้เข้ามาจากประตูฤทธิ์ไพศาล ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหม ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ นะคะ กี้เลาะมาตามทางเดินนะคะ เราจะค่อยๆเดินไล่เข้าไปจากด้านใน ทุกคนคะข้างในคนเยอะมากเลยนะ ขนาดที่เขาเพิ่งเปิดไฟเทสนะวันนี้ เด็กๆหนูๆน้องๆไปถ่ายรูปกับ ปีนักษัตริย์อะค่ะทุกคน ข้างหน้าเนี่ยจะมีเป็นประดับไฟเป็นรูปปีนักษัตริย์นะคะ ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลนะคะ แล้วก็เห็นว่าแวบมีพญานาคด้วย ทุกคนเห็นว่าพระศรีสรรเพชญไหมคะ วัดพระศรีสรรเพชญค่ะทุกคน ได้ยินเสียงเด็กเจ้าเจ้าเจ้าตลอดเลยนะคะทุกคน อย่างที่บอกไปค่ะทุกคน คือมันก็เป็นความสุขอะที่ครอบครัวพากันมาเที่ยว นึกภาพออกใช่ไหม ใครชอบกินอาหารก็ไปโซนอาหาร ใครชอบมาถ่ายภาพก็มาถ่ายภาพ นะคะ คนผู้สูงวัยเนี่ยมากับครอบครัวเนี่ยแกก็มีรอยยิ้มนะ เมื่อกี้กี้เดินผ่านมาก็สวนหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ ต้องโพสิทีฟไว้หน่อยนะคะทุกคน ในเรื่องของ attitude เนี่ยนะคะทุกคน เพราะว่า บางทีเนี่ยเวลาเราพูดอะไรออกไปแล้วบางทีคนทำเขาก็อาจจะเสียใจนะคะ กี้ก็มองว่าสวยอะนะคะ สวยดีออก น่ารักดีนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนนี่ไงพญานาค มีสองเขาเรียกเป็นตัวหรือเปล่าเนี่ยพญานาคเนี่ยสองตัว อยู่สองข้างของพระเจ้าอู่ทองนะคะ นี่เห็นไหมมีหนูๆน้องๆมายืนถ่ายรูปกันข้างหน้าเราเห็นไหมคะทุกคนเยอะเลย เดี๋ยวกี้จะเดินขึ้นไปด้านบนพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านก่อนนะคะ หลังจากที่มีการบูรณะกันมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ นี่คือพญานาคค่ะทุกคนพญานาค ได้ยินเสียงเด็กน้อยไหม เด็กๆเนี่ยพามาเที่ยวแบบนี้ดีนะคะทุกคน เขาจะเกิดจินตนาการนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่หลายคนพาน้องๆมาเที่ยวกัน กี้เดินสวนเยอะมากเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ยนะคะ มันเป็นวันหยุดด้วยไงวันนี้วันที่10นะคะ พญานาคค่ะทุกคน พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1 ปฐมบรมกษัตริย์แห่ง กรุงศรีอยุธยานะคะ ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกนะคะ แต่ว่าในเรื่องของดีเทลต่างๆ เรื่องชื่อเนี่ยนะคะ ว่าพระเจ้าอู่ทองมาเช่นไรมาแบบใด เดี๋ยวเราเบรกความเครียดกันไว้ก่อนนะคะทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวนะคะ ความเครียดเอาไว้ข้างหลังก่อนนะคะ เอาเป็นว่าพระเจ้าอู่ทองนะคะ ก็คือพระมหากษัตริย์องค์แรกของอยุธยานะคะ รายละเอียดอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยคุยกันวันหลังในเรื่องของวิชาการนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะ บูรณะครั้งสุดท้ายก็คือสมัยรัชกาลที่9อ่ะ พระองค์ท่านมีพระราชดำริให้สร้างเป็นรูปแบบที่ คือเขาบอกว่า เหล็กที่เขาเรียกอะไรนะคะ โลหะที่ใช้ทำพระบรมราชานุสาวรีย์อันนี้นะคะ จะไม่เป็นสีแบบเขียวๆเหมือนอย่างรุ่นก่อนๆที่เราใช้นะคะ มันมีข้อมูลบอกอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะบอกว่าบูรณะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก็คือที่เพิ่งจะผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้เองอะเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย เพราะว่าหลังจากบูรณะเสร็จแล้วก็มีการมา ลำถวายกันอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะถ้ากี้จำไม่ผิดน่าจะวันที่เท่าไหร่ว่าต้นเดือนธันวาเนี่ยค่ะทุกคน นะคะ แต่กี้ไม่ได้มาในวันนั้นนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะ มาเกิดงานมรดกโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นอีก 2-3 วันข้างหน้านี้นะคะทุกคน นี่เราลงมาด้านล่างแล้วนะคะ แต่ว่ากี้ไม่ได้ลงมาทางด้านหน้านะ ลงมาทางบันไดทางด้านข้าง ซึ่งบันไดทางด้านนี้นะคะทุกคน มันจะไปตรงกับประตู อาคเนยตา ใช่นะคะ ทางด้านทิศตะวันออกของพระบรมราชานุสาวรีย์ เนี่ยค่ะ พญานาค เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยดีค่ะทุกคนนะคะ งดงาม สมัยรุ่นกี้เด็กๆไม่มีแบบนี้หรอกนะคะ ไปเที่ยวงานวัดนี่เต็มที่ก็ ติดไฟธรรมดานะคะ ไฟเหลืองๆอ่ะนะคะ มาเป็นสไตล์อย่างเงี้ยไม่ แทบไม่เห็นเลยนะคะ ตอนเด็กๆนะ เพิ่งมาเห็นตอนโตนี่เหมือนกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อ่ะ ไปค่ะทุกคน เราไปไล่ดู 12 นักษัตริย์กัน ไม่รู้จะไล่ครบหรือเปล่านะคะ <laughs> หนูๆน้องๆเดินกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องให้หนูๆน้องๆเขาถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กนะคะ ให้เด็กถ่ายก่อนนะคะ อันนี้คือม้าค่ะม้า ปีเกิดของกี้เองนะคะ ม้าค่ะ อันนี้เป็นงูใหญ่ นะคะ งูใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็น งูเล็ก เอ้ยไม่ใช่ค่ะทุกคน อันเมื่อกี้งูเล็ก อันนี้งูใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราหลบคนนิดนึง อันนี้เป็น กระต่าย ปีชวด นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ปีเสือค่ะ ปีขานนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปีฉลูนะ วัวนะคะ ปีฉลูค่ะ อันนี้ปี อันนี้ปี เอ๊ะ อันนี้ปีกระต่าย อันนี้ก็กระต่าย เอ้า กระต่ายมี2ตัวเหรอ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเด็กนะคะ เด็ก ทำท่าทางต่างๆอะค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเดินมาทางด้านหน้านิดนึงนะคะ จะได้เห็นกว้างๆนะคะ ในขณะที่กี้กำลังเดินอยู่ตรงนี้ก็มี คนมาไลฟ์มี เขาเรียกอะไรอ่ะ อินฟูนะคะ มาถ่ายภาพกันนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดอยู่เนี่ยข้างๆกี้เนี่ยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ จะเป็นเด็กๆ เป็นลักษณะแบบ เอ๊ะ กี้ไม่แน่ใจว่าเด็กๆในท่าที่เขากำลังทำเนี่ย เป็นการออกกำลังกายป่ะ หรือว่าเป็นการยังไง เหมือนเป็นการออกกำลังกายอะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เด็กๆเนี่ย รูปเด็กๆเนี่ยนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆถือห่วงด้วยอะไรต่างๆนานายกมือยกไม้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านริมหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เป็นลักษณะเหมือนเด็กๆพวกนี้ออกกำลังกายอยู่นะคะ ประมาณเนี้ย อันนี้คือลานหน้าพระเจ้าอู่ทองนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กี้ออกมายืนทางด้านนอกนะคะ หมายถึงตรงด้านนอกเลยนะคะ แล้วส่องเข้าไป นึกภาพออกใช่ไหม ตรงทางเดินนะคะ ทางเดินถนนน่ะ แล้วก็ส่องเข้าไป ก็จะเห็นไกลๆแบบนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีค่ะว่าอันนี้ถ่ายวันที่ 10 นะคะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดลงคลิปนี้ไปแล้ว หลายคนที่มาวันนี้ก็จะน่าจะมีภาพที่เปลี่ยนไปจากนี้นะคะ ทุกคนคะ อันนี้เป็นโซนสวนสนุกค่ะ โซนสวนสนุกค่ะ เสียงดังมากเลยนะคะทุกคน ไม่รู้จะฟังเพลงอะไรดีนะคะ เพราะว่าในงานเนี่ย ทั้งแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงที่เขาเปิดกัน มันก็จะตีกันวนวุ่นวายไปหมดนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆชอบนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจากตรงนี้นะคะ เป็นลานสวนสนุกที่อยู่ตรงข้ามกับอยวค่ะทุกคน ตรงนี้เขาก็เรียกบึงพระรามเหมือนกันนะคะ เด็กๆชอบกันมากเลยค่ะทุกคน เด็กๆคลึกครื้นกันมากนะคะ
เห็นเรื่องนี้นึกถึงหนังเรื่องธี่หยดเลยนะคะ แล้วก็ไปนั่งกันแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้เขาเรียกม้าหมุนใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นรูปสัตว์ เขาเรียกม้าหมุนนั่นแหละค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนปิดท้ายที่บริเวณทางด้านหน้าศูนย์การท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยานะคะ ตอนนี้ศูนย์การท่องเที่ยวบูรณะอยู่ แต่ว่าด้านหน้าประดับประดาติดไฟเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็ทางด้านหน้าจะเป็นพวกตุ๊กตาจีนต่างๆ ก็ใครที่อยากมาเที่ยวอยุธยาในงานมรดกโลกก็เรียนเชิญค่ะ 13-22 นี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ